I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
สวัสดีครับ <coughs> เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านนะครับคลิปที่สามละจะพามาดู Mark Three กันหน่อย โกเบ Mark Three คุณเชื่อไหมว่าโกเบ Mark Three คันนี้ขายไปหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาท อันนี้คือรีวิวนะ บิว บิวหมดทุกอย่างหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาท ผม ผมผม สุดยอดไปเลยรถรุ่นนี้ทำไมมันขายได้ราคาจังวะ แต่เขาก็ทำทุกจุดจริงๆนะ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับทุกคนครับ รถสามสิบปี หน้าจอสั้นกี่ชั่วโมงวะ รุ่นนี้มันจะมีบอกชั่วโมงเลยเด้ สี่พัน สองร้อยห้าสิบห้าชั่วโมงมันใช่เหรอ เดี๋ยวไปดูปั๊มก่อน แต่รถมันเดิมดีจริงๆบูมอาร์มไม่มีแตกเลย เดิมมาก ปั๊มก็ ถอดสาย solenoid ออก solenoid อะไรส่วนมากไม่เห็น ค่อยมีใครใส่เลยเส้นเนี้ย ใครที่บอก ซื้อรถมือสองแล้วบอกว่าราคาห้าหกแสนว่าแพงเนี่ยมาดูคันนี้นะ คุณจะตะลึงงันเลย สายอัดใหม่ทุกเส้นครับ แพร control แห้งกิ๊บเลย เครื่องเป็นไงบ้าง ราคามันไม่ตกจริงๆนะ Mark Three หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทผมถามเขาแล้วนะ อันนี้คือรีวิวแล้วเรียบร้อย ปุ่มอาร์มไม่มีปะเลย สวยๆเลย ป้ายอาร์มก็ไม่มีแตก อ๋อมันเป็นรถตักเขย่าแยกระหว่างหินกับดิน เราดูหลายๆคันเราก็ มันจะละลานตาถ้าเราดูหลายๆคันหลายๆคันหลายๆคัน หลายคันเข้าหลายคันเข้ามันก็เยอะไปเยอะไปเยอะไป เยอะไปเรื่อยครับ ผมพยายามมองนี่นี่ถ้ารีวิวแล้วจะเป็นทรงนี้ Mark Three คันเมื่อกี้นะ จะเป็นอย่างนี้เลย Mark Three เดี๋ยวพาไปรีวิว อันนี้คือรถที่ผ่านการรีวิว ทำถอดทุกชิ้น คว้านสลัก ทำสีช่วงล่าง ทำสีบอดี้ นะครับ ทำสีใหม่หมดเลย นี่คือรถรีวิว ปั๊ม สายอัด นี่คือรถรีวิว ฟองน้ำซ้ำใส่ใหม่ เก็บเสียง เฮ้ย เหนื่อย คันนี้แค่ล้านสองนะแต่ Mark Three เนี่ยดิ ทำไมมันกล้าดีดราคาขึ้นไปถึงล้าน ล้านห้าล้านสี่ล้านห้าได้ปะ ปวดข้อมือเลย นี่ครับเขาบิ้วใหม่ สวยเลย พ่นสีใหม่หมดเลยนะพวกเปลือกพวกฟิล์มพวก ข้างใน ทำใหม่หมดเลย ล้านสองแสนครับคันนี้ รีวิวครับ ภาคอีสาน น้อยมากรีวิวรุ่นนี้ ส่วนมากจะเป็น Mark Three Mark Two นู่น Mark Three คันหนึ่ง Mark Three คันหนึ่งที่เขา กำลังลองอยู่ อันนั้นคือเหมือนกัน รีวิวเหมือนกัน ตอนนี้เราก็กำลังปรึกษากันอยู่ว่าจะทำยังไงดีกับรถคันนี้ สรุปได้ล้านแปดเจ็ดส่งถึงบ้าน ล้านแปดเจ็ด นะครับ นี่อีกคันหนึ่งโคบสุร้อยยี่ครับ rebuild rebuild คำว่า rebuild ก็คือจับมาทำใหม่ จากรถที่เก่าเอามาทำให้มันเป็นรถใหม่ นะครับเขาเรียกว่า rebuild เขาจะทำระบบป้องกันก็คือลูกค้าสั่งทำให้มีระบบป้องกัน เวลาไปจอดบ่อดินหรือว่าไปจอดหน้างาน ก็จะล็อกได้อีกหนึ่งชั้น ปั๊มสีก็สาดกัน นะครับเข้าไป ไฮดรอลิกเปลี่ยนใหม่ซีล กระบอกทุกตัวสลักทุกตัวคว้าน เปลี่ยนสลักใหม่ นี่ครับทำสีใหม่ นะ นี่ทำสีใหม่คำว่าทำสีใหม่มันก็ นี่แหละครับทำสีใหม่ แต่ผิดแต่ว่าใครจะทำละเอียดกว่ากัน นะครับรถ rebuild เขาเรียกรถ rebuild ดูเครื่องแต่เครื่องไม่ทำนะ ล็อกนี่หว่า ล็อก บูมอาร์ม สวย บางนาแทรกเตอร์ บริษัทบางนาแทรกเตอร์จำกัดมหาชน ลูกค้าตัดสินใจเองครับพวกเรื่องราคาผมพามาดูสภาพผมเป็นคนเลือกรถให้นะ ผมเป็นคนเลือกรถให้ แต่เรื่องราคาลูกค้าต้องเป็นคนตัดสินใจเอง โอ้สามหนึ่งหนึ่งคันนี้ก็สวยดิ เนี่ยสามหนึ่งหนึ่ง เออสามหนึ่งหนึ่งคันนี้เข้าตามกันไป โอ้แต่รถคันเล็กๆทำไมมันปั๊มใหญ่จังวะ ได้ไปดูฝั่งนี้ โอ้สามหนึ่งหนึ่งคันนี้เข้าตาว่ะ เข้าตากรรมการ เออโอเคเลยครับชอบอยู่นะคันนี้นะ เดิมเดิมดี เดี๋ยวเดี๋ยว นี่อาจจะเป็นตัวเลือกอีกคันหนึ่งหรือเปล่า ฟังเสียงหน่อยสิ แคทเนี่ยข้อข้อดีมันก็คือบิดได้ครั้งเดียว ครั้ง แบตไม่มีครับ ไม่มีแบต แบตอ่อนแบตอ่อน ชอบอยู่สามหนึ่งหนึ่งคันนี้ เดิมดี เฟรมสวย แกไม่ชอบตูดสั้นอ่ะ คนเป็นพ่อไม่ชอบตูดสั้นแต่คนเป็นลูกอ่ะชอบ ชอบราคา แล้วก็สภาพแต่คนเป็นพ่อชอบคันนี้แต่ราคาสูงลิ่วเลย ล้านแปดเจ็ดพร้อมส่งถึงบ้านเลย ผมเลยตัดสินใจยากผมก็ต้องเดินหาเลาะเล่นอย่างนี้แหละ ให้เขาตัดสินใจ มันเดิมมากเลยดูสันมุงกียังเดิมๆอยู่เลย สวย ข่อยจ้อยเหรอแล้วไปชอบด้วยย่างไรจนจ้อยเหรอหุ่นดีเลยจากคนอ้วน อ้วนนะเพื่อนนะช่วงกันนะเพื่อนนะอ่ะย่องกันโอ้คือหุ่นดีแต่ว่า
ข่อยก็ย่างเบิดมือเนาะอ้าย
<laughs> คือขาวคือยังหยวกกล้วยแซ่น้ำแท้
แต่ละมือบ่เฮ็ดแวกเฮ็ดหยังดอกย่าง
<laughs> ขาวคือยังหยวกกล้วยแซ่น้ำแท้ ก็จะว่าอยู่
มาอย่ามาก่อนอย่ามาไก่หลายลูกค้าจะเห็นรูปผมผมคอย
เออ
อย่ามาหาเว้ย
ไหนมึง
ไอ้ทับ ข่อยฟัง
เออ
ไปเฝ้าจองเฝ้าจองเฝ้าจ่ายเฝ้าไปกินเขานะหิวเขา อีหลีอะ อย่าเบิ่งโดนปะน่านร้านนี้เขาเปย์อยู่แล้ว
ฝาก ฝากถึงผู้เบาเนี่ยผู้เบาใดเนี่ยที่ที่นัดเขาไปผู้เบาสักสอทอ
ครูบะพี่สาก
เออ
พี่สากพี่จิ๋วด้วยให้พี่จิ๋วคนนึงแล้วก็อุ้ยเยอะอ่ะพี่ท็อป
เออเออ กี่คนไล่มาที่สอทอใดสอทอสจมาทางไหนเนี่ย ที่กำลังแอบคุยอยู่ตอนนี้
แอบคุยเนาะ
เออ
ลูกค้าบางไหนก็หลายคน
แชท แชทลับแชทลับ
แชทลับ
หนุ่มภาคใต้
ก็หลายคนหลายคนทีนี้ถ้าจะเข้ามาคุยก็รบกวนต่อคิวนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้ปลายแถวอยู่ที่นราธิวาสนะคะคุณผู้ชม
อ่า โอ้โห หัวแถวอยู่ภาคเหนือ
พูดเหมือนศูนย์โอ้พูดเหมือนสวยมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ หัวแถวอยู่ภาค
โอ้ยโสด พี่หาว่ามันจะขายรถบ่ได้โสด
โสดโสดว่าสั้น
อืมโสดวาซานวาซานโสด
จองผู้เดียวได้จองผู้คนขาหลายๆ
อ่ะโอ้ได้เจสสิก้า
สะ <laughs>
วิดีโอคอลเลยบอเจสสิก้า
เจ๊อำบ่หึงเลยกันผู้เดียวไหม
เจสสิก้าพร้อมเด้
เออเจสสิก้า
อืม พร้อมบวกค่ะ
แก๊งนี้จะมีสามคน
ก็คือบวกนี่คือเลือดได้บ่แม่นอย่างนี้เลือดบวก
แก๊งนี้จะมีสามคนมี
อ่ะ
มีเจนโบนุ่น <laughs>
มากับนุ่นแล้วก็มากับโปแล้วก็มากับเจนค่ะ
เออเจน แต่พอแล้วก็ย่างหาเลาะแต่ว่าเห็นขั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่งนั่นแคทสามหนึ่งหนึ่งงามเหมือนกัน
อันนั้นสามหนึ่งหนึ่งอย่าพึ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะมีลูกค้าให้คำตอบอีกวันสองวัน
นั่นเห็นปะ
ก็เรียกได้ว่าติดจองอยู่ ให้ให้ให้เขาก่อน
เดิมอีกคือกันสภาพเดียวกันเลยเห็นไปสามหนึ่งหนึ่งคันนั้นเออนี่แหละสามหนึ่งหนึ่งยางไงบ้าง
แต่คันนั้นก็สวย คันนี้ก็สวย
สวย
สวยทุกคันค่ะ
แต่คนขายล่ะ
พักก่อน ความสวย
ตื่นสวยตื่นสวย
นะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวผมจะพาขับรถคันนี้เอาเออคือผมมาสตาร์ทไอ้นะ
มันขับไม่ได้
ฮะ
เอาพอเสื้อข่อยมันสตาร์ทตัวเองจะขั้นเด้
กับว่าเจ้าเนี่ยเป็นผู้ขับห่างไอ้ผู้สุดท้าย
เออน่ะล่ะถ้าจะเขาจอดจีเดว่าจอดได้ที่
อืม
ฮัลโหลค่ะพี่พัท
ไม่ขายนะถามยังไงก็ไม่ขายอยากได้อยู่ อยู่กับเสียเนตรอ่ะเสียเนตรซื้อไปหมดแล้วของเสียเนตรยังใช้ได้ดีๆเลยขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ